สวัสดีครับอยู่กับ NangRom Channel นะครับ วันนี้ มีเวลาว่างนะครับลองมาเดินตลาดที่ KRO นะครับ วันนี้ผมก็เจอราคาของดาบ ตัว Oriental Sword นะฮะที่เกาหลีอยู่ที่ราคา 5.9M ก็คือว่าราคาที่พอจะหยิบจับได้นะครับเรื่องราคาก็ไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับ ซึ่งดาบตัวนี้ในเกาหลีมันสามารถที่จะ เปลี่ยนรูปร่างหรือจะเป็นการพูดภาษาบ้านเราก็คือบูชายัญได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนได้เป็นตัวน่าจะเป็น2ครั้งนะครับ คือครั้งแรกจะเป็นตัวของOriental Sword นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอีกทีนึงเป็นตัว Platin Oriental Sword นะครับ แล้วเปลี่ยนรูปอีกทีนึงเป็นตัวของ Oriental Sword-LT นะครับ ซึ่งเป็นตัวขั้นสูงสุดที่เป็นตัว ความแตกต่างมันแตกต่างตรงที่สีตัวของตัวรูปนะครับ ซึ่งธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่มีสี ถ้าเป็นตัว Platin Oriental Sword เนี่ยมันเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว LT เนี่ยมันก็จะเป็นสี ออก เขียวๆนะครับ ซึ่งนี้ผมจะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูว่าลองหาในตลาดดูนะครับว่า นะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวของ Platin นะฮะ Platin Oriental Sword คือเปลี่ยนรูปจากตัวธรรมดาขึ้นมาเป็นตัว ขั้น2นะครับ Platin ถ้าเราจะตีเข้าใจง่ายๆคือขั้น2และเปลี่ยนจาก Platin ตัว Oriental Sword เนี่ยขึ้นมาเป็นตัว LT นะครับ ตัว LT ตัวนี้ตัวสีเขียวนะครับ อันนี้คือ ตัว LT ที่อัปเกรด เป็นเกรด A แล้วนะฮะ สังเกตตัว A ตรงนี้ฮะเป็น A แล้วนะครับ ก็คือเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะครับ แล้วบวก12ด้วยก็ถือว่า สุดแล้วนะครับ เพราะเกรด A นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะลองมาทำตัว ปรับเปลี่ยน เกรดนะครับ จากตัว Oriental Sword ธรรมดาเนี่ยจะขึ้นไปสู่ LT นะครับ เดี๋ยวผมลองซื้อก่อนที่ 5.9M นะครับ 5.9M ได้ Oriental Sword มาแล้วนะฮะ เล่มหนึ่งธรรมดานะครับ ทีนี้ ผมก็ต้องการตัวกล่องนะครับ กล่องที่จะใช้ตัว transform คือการเปลี่ยนแปลงร่างนะครับ ก็คือการแบบบูชายัญของมันนั่นเองนะครับ ที่เกาหลีเราก็ใช้กล่องเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งกล่องราคาในตลาดก็ ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ต่ำสุด 45,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อที่ 45,000 50,000 45,000เดินไกลหน่อยฮะ ร้านคนขายตั้งไกลหน่อยฮะ เราต้องเดินไกลหน่อยนะครับไปซื้อกล่องที่มันเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนรูป 45,000 นะครับ เราใช้กล่องหนึ่ง 45,000 อันนี้คือกล่องที่ ใช้ เปลี่ยนรูปร่างดาบของตัว Oriental Sword ไปเป็นแพททีนนะครับ ซึ่ง วัตถุดิบเราก็น่าจะครบแล้วนะครับ เรามีดาบ เรามีกล่อง วิธีใช้มันก็ไม่ยากเราก็กดคลิกที่มันนะครับ ดาบ ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว ผมขอดูข้อมูลนิดนึงว่า ใช้กล่องนะครับ เพราะว่าดาบตรงนี้เราจะใช้กล่องในการเปลี่ยนรูปมันนะครับในการจะเป็นตัว โอเรียนเทลธรรมดาขึ้นเป็นตัวแพททีนนะครับ อ๋อมันต้อง ตีดาบขึ้นเป็นบวก7ด้วยนะครับ ผมจำได้ว่าผมมีใบตีบวกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปตีบวกดาบขึ้นบวก7ก่อนนะครับเพื่อจะถึงจะเปลี่ยนรูปได้เมื่อกี้เราเปลี่ยนไม่ได้เพราะเราไม่ได้ตีบวกดาบนะฮะ โอเค ใบตีบวก7นะครับ ผมจำได้ผมมีอยู่2ใบนะครับ การตีบวกที่นี่เราก็ต้อง ถือดาบไว้ก่อนนะครับ เราก็ต้องเทียบดูนะครับว่าดาบเราชื่อว่าอะไรได้ ตัวนี้ ผมงงว่าทำไม เราต้องเช็คก่อนครับว่าอันไหนเป็นตัวดาบของเรานะครับจะได้แบบ อ๋อตัวนี้ซอสดาบนะครับ โอเค เราก็มีใบบวก7นะครับ โอเคเราได้ดาบบวก7แล้วนะฮะ ได้ดาบบวก7เราก็กดที่กล่องปุ๊บ มันจะขึ้นมานะครับ เราก็เลือกที่มันเลย ซึ่งตัวกล่องตรงนี้นะครับมันก็จะ เหลือบวก5คือมันจะ ลดระดับดาบเราไป2หน่วยนะครับ จากบวก7เหลือบวก5แต่เราได้เป็นตัวดาบใหม่เป็นบวก5ตัวของเพชรทีนตัว Oriental Sword นะครับ อ๋อเราต้องกด เราก็ได้ตัวบวก5เพชรทีนมานะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธเลเวล 4อยู่นะครับซึ่งเราก็อาจไม่อยากเสี่ยงในการจะตีบวกเพราะว่ายังมีโอกาสแตกอยู่นะครับผมจำได้ผมเหลือใบบวกอีกใบหนึ่งบวก7 แล้วก็ ตีตัวนี้เลยนะครับตัวแพททีน มีบวก7เราก็จะได้บวก7ตัวแพททีนนะครับ ทีนี้เราก็จะ ตีขึ้นในส่วนของ ตัว LT นะครับ ตัว LT นี่ จาก อาวุธเลเวล4นะครับตัวเป็นเพชรทีเนี่ยเป็นเลเวล4แต่ถ้าเราตีขึ้น LT โดยใช้กล่อง ตัว ประเภท5นะครับซึ่งมันจะปรับเปลี่ยนเป็นอาวุธเลเวล5เลยนะครับ ซึ่งอาวุธเลเวล5ที่เกาหลีเนี่ยคือ เวลาตีบวก1ถึงบวก10เนี่ยเวลาแตกเนี่ยมันจะไม่สูญหายนะครับ เราก็จะใช้กล่องนะครับเดี๋ยวต้องเอาดาบออกก่อนนะครับ กล่องปุ๊บแล้วได้เป็นบวกอันนี้คือเวลา เราตีเปลี่ยนไม่ตีมันเป็นการเปลี่ยนรูปนะฮะจากตัวแพททีนคือเปลี่ยนจากขั้น2เป็นขั้น3คือ LT มันก็จะอันนี้คือใช้กล่องสีทอง ตัวเลข5คือระดับ5เนี่ย ค่าของตีบวกเรามันจะไม่หายไม่ลดนะครับแล้วก็ไม่เพิ่มคือคงที่นะครับ เราก็ กดไปนะครับเราก็ได้ตัว บวก7 LT มาใช้นะครับอันนี้เป็นอาวุธเลเวล5แล้วนะครับ อาวุธเลเวล5เราก็ไป ตีเป็นตัว บวก10บวก11ได้แล้วนะครับตีแล้วมันก็จะไม่แตกนะครับอาวุธคือแตกแล้วมันไม่หายคือบวก10นะครับแต่ถ้าขึ้นบวก11เนี่ยเราก็ต้องใช้ Blacksmith Blessing ในการตีนะครับเพื่อจะ เวลาแตกแล้วของคือดาบของเราเนี่ยมันจะไม่หายนะครับ ซึ่งใส่แล้วก็จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการลองทดสอบเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อจะเห็น ว่าตัว แพททีนบวก10บวก11เนี่ยมันจะ แรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอ มีเงินฟาร์มเงินเพิ่มมาก่อนนะครับเพื่อจะไปทำบวก11นะครับเพื่อให้มันได้เต็มประสิทธิภาพหรือทำตัวอัปเกรดเป็นเกรด อย่างน้อยก็เกรด D เกรด C นะครับได้เพิ่มความแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับตัวการทำดาบของตัว Oriental Sword มาเป็นตัว Oriental Sword LT นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม